สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ซีรีส์คิดดังๆในภาษาไทย Daily Vlog วันนี้ไป เจอกับเพื่อน แล้วก็เราฝึกพูดภาษาไทยด้วยกันใช่ไหมครับ แล้วก็วันนี้เลือกเรื่อง ทุกทุกครั้งจะเลือก เอ่อบท บทความที่มาอ่านก่อนแล้วก็ คุยมาคุยเกี่ยวกับเรื่องนั้นเพราะวันนี้ มี เพื่อนมาเรื่อง เอ่อบทความเกี่ยวกับ มัทฉะชามัทฉะ แล้วก็ อืม เอ่อบทความนี้บอกว่าช่วงนี้มี มีกระแสว่าเอ่อหลายๆคน สนใจ เข้าในวงการ เอ่อ กินมัทฉะมากกว่า มากกว่าเดิม ที่ออสเตรเลียมัทฉะ ที่ว่าไม่ไม่ไม่ค่อยเป็น อะไรนะไม่ค่อยเป็นตื่นเอ่อเครื่องดื่มที่ เอ่อ ที่ดังมาก ที่นิยมมาก ส่วนใหญ่คนออสเตรเลียชอบกินกาแฟชอบกินชา อืม น่าน่าจะบางคนชอบกิน ชาอเมริเอ่อ คนคนออสเตรเลียชอบกินกาแฟชอบกินชาแต่ว่าชาเป็นชาดำเหมือนกับที่อังกฤษ น่าจะมี บางคนที่ชอบกิน เอ่อชาจีน ชา ญี่ปุ่น รวม ชามัทฉะด้วย แต่ว่าน่าจะ น่าจะน้อยค่อนข้างน้อย คน ไม่ไม่ ไม่เยอะคนไม่เยอะ <coughs> แต่ว่าในน่าจะในน่าจะที่เอเชียที่อื่น จะมีกระแสช่วงนี้ว่าอืมคนมาสนใจ กินมัทฉะมากมากกว่า มากกว่าเดิม แล้วก็บทความจะอธิบายว่า ทำไม อ่ามีคน มาสนใจ มัทฉะมากกว่าเดิม แล้วก็เพื่อนบอกว่ารู้สึกว่าบทความนี้น่าจะไม่ค่อยเป็นบทความไม่ค่อยเกี่ยวกับข้อมูล รู้สึกว่าเกี่ยว เป็นโฆษณามากกว่าแล้วก็ผม ค่อนข้างเห็นด้วย แต่ว่า อืม เขียนว่า เอ่อถ้ากินมัทฉะจะมีประโยชน์หลายอย่าง ส่วนใหญ่เกี่ยวกับสุขภาพใช่ไหมครับ แล้วก็ น่าจะเคย น่าจะทุกคนเคยอ่าน จุด เอ่อ ประโยชน์สำหรับสุขภาพแบบนี้ กับ อาหารหลายๆอย่าง เช่นอาหารเอ่อช็อกโกแลต ช็อกโกแลตมืดใช่ไหมช็อกโกแลตดำ เอ่อ ไวน์กาแฟ ชาอย่างอื่นด้วย มีหลายๆดื่มเครื่องดื่มแล้วก็ใหญ่เอ่อหลายๆอย่างที่ น่าจะส่วนใหญ่ ไม่ดีต่อสุขภาพแต่ว่า จะมีคนมา พูดถึงเอ่อจุด จุดดีข้อดีสำหรับ เอ่อดื่ม อะไรแบบนั้นหรือขนมแบบนั้น ก็ อืม รู้สึกจะทำให้เราเรารู้สึกว่าเป็นโฆษณามากกว่าเพราะว่า โอเคถ้าอยากกินอันนี้ เพราะว่ารสชาติโอเคกินได้ แต่ว่าต้องต้องต้องรู้ว่าโอเคน่าจะไม่ค่อยดีต่อสุขภาพส่วนใหญ่ แต่ว่า น่าจะมีร้านที่อยากขาย อะไรแบบนี้มากกว่ามากขึ้นก็เขาจะมา เพราะว่าอ๋อแต่ว่าน่าจะไม่ไม่ดีต่อสุขภาพส่วนใหญ่แต่ว่ามี อะไรเป็นเป็นเคมเป็นสารเคมี ที่ บำรุง อ่าสุขภาพ ก็จะช่วยบลาบลาบลา ก็ อยากทำให้คนคิดว่าอ่าถ้ากินช็อกโกแลต ตามทุกวันอ้อจะมีประโยชน์แบบนี้ถ้ากินไวน์บลาบลาจะมีประโยชน์แบบนี้ แล้วก็เกี่ยวกับมัทฉะครับอยากแนะนำ ใช่จะมีอะไรนะ antioxidant มี มีสารเคมีอะไรอื่นที่จะได้ประโยชน์ถ้ามีคนมากินบ่อยๆแต่สำหรับผมไม่ไม่ค่อยชอบกินมัทฉะเพราะว่า มีกลิ่นมีรสชาติ เอ่อสาหร่ายสาหร่าย แล้วก็ผมไม่ค่อยชอบกินสาหร่ายก็ถ้าถ้าจะกิน มัทฉะจะคิดถึงสาหร่ายแล้วก็ ใช่ไม่ไม่ค่อยอร่อย โอเคผมค่อนข้างเอ่อง่วงก็จะจบ ทีนี้ แล้วก็เอ่อ เราจะ เอ่อนะแล้วก็ขอบคุณที่มาดูวิดีโอของผมวันนี้ แล้วก็เราจะเจอกับ เราจะเจอกับคุณในวิดีโอพรุ่งนี้นะครับ ขอบคุณครับ